รู้รักสามัคคีเพื่อนพ้องน้องพี่ ร่วมกันทำดี ถวายในหลวง รู้รักรู้อภัย คนไทยทั้งปวง เรารักในหลวงรู้รักสามัคคี
ความสำเร็จเกิดจากการที่เรามิได้เพียงแต่คำนึงถึงความสุขความเจริญของแต่ละบุคคล แต่ยังคำนึงถึงความสุขความเจริญของบ้านเมือง เราจึงสามารถร่วมมือกันผ่านพ้นอุปสรรคและโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานาได้ อย่างสำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดี พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานแก่ประสบนิกรชาวไทย เนื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2565
แผ่นดินแห่งนี้นั้นมีค่าล้น ด้วยเลือดของบรรพชน หลั่งล้นรถแผ่นดินไทย จึงควรระลึก สำนึกไว้ในหัวใจ บุญคุณแผ่นดินยิ่งใหญ่ต้องกตัญญูกตเวที จะชนชั้นไหนก็ไม่สำคัญ คุณค่าของคนเท่ากัน หากเรานั้นเป็นคนดี เกิดบนกองทองหรือเกิดบนกองธุลี ขอให้ทำความดีเป็นคนดีเพื่อแผ่นดินไทย เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิดแม้เพียงนิดไม่คิดไกลใกล้ บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลายไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหนห่วง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่านายนี้ จงยึดถือความดีเหมือนมณีประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากม ใหญ่หลวงขอให้คนไทยทั้งปวงทำดีตอบแทนแผ่นดิน
สวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการรู้รักสามัคคีทำความดีเพื่อแผ่นดินครับผมบุญฤทธิ์ ฉิมพิมล
ดิฉันสุภาพรแสนสุขค่ะ
ครับเราสองคนร่วมกันดำเนินรายการครับวันนี้ก็เป็นวัน ศุกร์ที่ 28 มกราคม 2565 นะครับก็เป็นวัน สุดสัปดาห์นะครับในการทำงานนะครับเราเริ่มด้วยข่าว นะครับอันเป็นความภาคภูมิใจนะครับของกองทัพบก นะครับนั่นก็คือรางวัลเกียรติยศจากดาว นะครับเมื่อวานนี้นะครับศิษย์เก่าโรงเรียนเตรียมทหารสถาบันป้องกันประเทศ นะครับได้ มอบรางวัลเกียรติยศจากดาวนะครับให้กับศิษย์เก่านะครับที่สร้างคุณูปการให้กับประเทศชาติยกย่องที่ท่านปฏิบัติหน้าที่เพื่อชาติบ้านเมือง แล้วก็เพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ข้าราชการทหาร นะครับสำหรับในส่วนของกองทัพบกนะครับบุคคลที่ ได้รับรางวัลเกียรติยศจากดาวนะครับประจำปี 2565 นะครับก็มี3ท่านนะครับท่านที่1ก็คือพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้นะครับผู้บัญชาการทหารบกนะครับรางวัลที่ท่านได้รับในสาขาบริหารการปกครองและเสริมสร้างความมั่นคงแห่งชาติ นะครับท่านที่2ครับพลตรีอดุลบุญธรรมเจริญนะครับรองแม่ทัพภาคที่2ในสาขาการทหาร และท่านที่3ครับพันเอกหานพลเพชรม่วงนะครับรองผู้อำนวยการกองข่าวกองทัพภาคที่4นะครับก็ได้รับรางวัลในสาขา การทหารเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นรางวัลจากดาวในส่วนของกองทัพบกครับ แล้วก็ในเรื่องที่2นะครับก็เน้นย้ำสำหรับ การ สมัคร สอบเข้าเป็นทหารกองประจำการนะครับโดย วิธีร้องขอกรณีพิเศษนะครับวันนี้ก็28ก็เหลือเวลาถึงวันที่31มกราคมนี้เท่านั้นนะครับสำหรับน้องๆชายไทยที่มีความสนใจที่จะสมัครเป็นทหารกองประจำการ เน้นย้ำในเรื่องของระบบในการสมัครนะครับก็ สิ้นสุดก็คือเที่ยงคืนของวันที่31นะครับแต่ก็อยากจะ ฝากเน้นย้ำให้น้องๆนะครับเผื่อเวลาเล็กน้อยนะครับน่าจะประมาณสัก
ค่ะ
23 นาฬิกานะครับก็น่าจะเข้ามาได้
ค่ะ
ก็ยังมีเวลานะครับสำหรับน้องๆที่จะสมัครนะครับ สมัครผ่านเว็บไซต์นะครับ rcm65.rta.mi.th นะครับอันนี้ก็เป็นช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็สืบเนื่องนะครับจากการสมัครสอบเป็นทหารกองประจำการในครั้งนี้นะครับก็ ด้วยภาวะการแพร่ระบาดนะครับของ โควิด -19 นะครับกองทัพบกก็เลื่อนการสอบนะครับ จากวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับเลื่อนเป็นวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับณสถานที่ตามที่ผู้สมัครได้เลือกไว้นั่นก็คือในพื้นที่กองทัพภาค 1 ถึงกองทัพภาคที่ 4 เลยนะครับอันนี้ก็เน้นย้ำเตือนนะครับสำหรับการสมัครเป็นทหารกองประจำการนะครับแล้วก็ ในเรื่องของการสอบเป็นนายทหารประทวนนักเรียนนายสิบทหารบกทหารอาสานะครับก็มีการเลื่อนนะครับอันนี้ก็ฝากเน้นย้ำ แล้วก็ในช่วงนี้นะครับก็นับถอยหลังอีกไม่กี่วันนะครับวันพฤหัสบดีที่ 3 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับนั่นก็คือวันทหารผ่านศึกนะครับในส่วนของกรุงเทพมหานครนะครับก็มีการจัดกิจกรรมนะครับ มากมายนะครับมีหลายวันด้วยกัน นะครับก็ เมื่อวานนี้นะครับได้จัดไปแล้วนะครับเป็นพิธีทางศาสนาอิสลาม วันอังคารที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับก็จะเป็นพิธีทางศาสนาคริสต์ ส่วนในวันพุธที่ 2 กุมภาพันธ์นะครับจะมีพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับบวงสรวงศาลหลักเมือง กรุงเทพมหานคร นะครับแล้วก็มีพิธีถวายเครื่องสังเวยศาลพระภูมินะครับ หน้าที่ทำการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก แล้วก็ 9:09 น.นะครับจะมีพิธีทางศาสนาพุทธณ ห้องชาตินักรบอาคาร 2 ชั้นที่ 2 องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะครับเวลา 18 นาฬิกานะครับพิธีจุดตะเกียงโบราณณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเวลา 18:30 น.พิธีจุดไฟอนุสรณ์ความร่วมมือและ สามัคคีของทหารบกทหารเรือทหารอากาศตำรวจและก็พลเรือน ส่วนในวันที่ 3ครับจะมีกิจกรรมสำคัญก็คือ 9 นาฬิกา จะมีพิธีจุดตะเกียงตามประทีปดวงวิญญาณ และสักการะอัฐิณห้องจารึกชื่อ ผู้ที่เสียสละชีพเพื่อชาตินะครับภายในอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ 9:30 น.นะครับ จะมีพิธีวางพวงมาลาของหน่วยงานราชการต่างๆสมาคมนะครับผู้ช่วยทูตทหารต่างประเทศประจำประเทศไทย ตลอดจนทหารผ่านศึกทุกสมรภูมิครับจะมาร่วมพิธีวางพวงมาลา แล้วก็ที่สำคัญครับในเวลา 11 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีนะครับได้เป็นผู้แทนพระองค์ วางพวงมาลาณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผู้เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลาก็ จำกัดจำนวนนะครับในการร่วมพิธีเพื่อให้ปฏิบัติตามมาตรการ ของสบคนะครับเพราะฉะนั้น ท่านใดที่จะมาร่วมพิธีนะครับจะต้องแสดงหลักฐานการ รับวัคซีน2 เข็มนะครับ ผ่านการตรวจ ATK มาแล้วไม่เกิน 24 ชั่วโมงหรือผ่านการตรวจ RT-PCR มาแล้วไม่เกิน 72 ชั่วโมงแล้วก็นำบัตรทหารผ่านศึกมาด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องนำมาแสดงนะครับ สำหรับพี่น้องประชาชนนะครับที่จะสนับสนุนกิจกรรมของ องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะครับเพื่อเป็นการให้กำลังใจกับ ตัวทหารผ่านศึกเองแล้วก็ครอบครัวนะครับก็สามารถที่จะร่วมบริจาค เงินได้นะครับทางธนาคารไทยธนชาตินะครับเลขบัญชี 0387311939 นะครับชื่อบัญชีองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกหรือว่าจะสนับสนุนดอกป๊อปปี้นะครับก็สามารถที่จะสนับสนุนกิจกรรมต่างๆได้นะครับสำหรับในช่วงนี้นะครับพูดถึงทหารผ่านศึกนะครับทางกองทัพบกก็มีการ ดูแลนะครับให้กำลังใจกับเหล่าบรรดาทหารนะครับคุณสุภาวรครับ
ค่ะกองพันทหารม้าที่ 10 กรมทหารม้าที่ 2 นะคะก็ได้เดินทางไปพบปะเยี่ยมเยียนให้กำลังใจอาสาสมัครถาวรประดิษฐ์สอนทหารผ่านศึกนะคะที่ปฏิบัติหน้าที่ปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์กองร้อยชาวเขาอาสาสมัครที่ 32 ซึ่งประสบเหตุเหยียบกับระเบิดขณะปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวนในพื้นที่บ้านเขาค้อตำบลแคมป์สนอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ทำให้เสียอวัยวะขาทั้งสองข้างแล้วก็เพื่อรำลึกและสดุดีถึงคุณงามความดีความเสียสละของทหารกล้าในการปฏิบัติหน้าที่อย่างกล้าหาญเนื่องในวันทหารผ่านศึกวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2565 ที่อำเภอปัวจังหวัดน่านค่ะและนอกจากนี้ค่ะทางกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 8 ก็ได้จัดกำลังพลจิตอาสาร่วมกับเทศบาลตำบลนาอานเข้าพัฒนาพื้นที่อนุสรณ์สถานหน่วยผสมพลเรือนตำรวจทหารอาสาสมัครประชาชนหรือที่เรียกตัวย่อว่าพตท 1718 ที่อำเภอเมืองจังหวัดเลยเพื่อรำลึกถึงบุญคุณความเสียสละของวีรชนผู้กล้าหาญที่มีต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์เนื่องในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันทหารผ่านศึกค่ะ
ครับนอกจากนั้นนะครับกรมการทหารช่างนะครับโดยกองพันทหารช่างที่51นะครับก็ได้เข้าเยี่ยมนะครับอดีตทหารผ่านศึกก็คือร้อยตรีสมชายแก้วเล็กนะครับอายุ71ปี นะครับอดีตข้าราชการกองพันทหารช่างที่51ตำแหน่งจ่ากองร้อยนะครับ ในตำแหน่งในสนามก็คือกองร้อยทหารช่างสนามที่2กองพันทหารช่างที่51นะครับผู้ผ่านสมรภูมิปราบปรามคอมมิวนิสต์จีนนะครับณเขาน้ำค้างอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการตรวจค้นเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิด นะครับซึ่งท่านก็ได้เล่าประสบการณ์นะครับที่หาญกล้าในครั้งนั้นนะครับในการปราบปรามคอมมิวนิสต์จีนนะครับที่รู้จักกันก็คือสมรภูมิเขาน้ำค้าง นะก็เล่าให้ถึง ว่าคนรุ่นหลังนะครับให้ได้รับรู้ถึงความเสียสละนะครับของทหารไทยกว่าที่เราจะมี พื้นแผ่นดินอยู่อย่างเป็นปกติสุขในทุกวันนี้นะครับก็เกิดจากการเสียสละเลือดเนื้อและชีวิตของท่านเหล่านี้มานะครับโดยกรมการทหารช่างนะครับโดยกองพันทหารช่างที่51ก็ได้เป็นตัวแทนนะครับของทหารในปัจจุบันก็มอบของที่ระลึกพร้อมทั้งสิ่งของอุปโภคบริโภคนะครับให้กับ วีรบุตรเขาน้ำค้างทหารผ่านศึก เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติแล้วก็เป็นขวัญกำลังใจนะครับโดยคำนึงถึงด้านสุขภาพนะครับซึ่งตอนนี้ท่านก็ป่วยเป็นโรคหัวใจเบาหวานนะครับก็อยู่ในการดูแลของบุตรหลานนะครับซึ่งได้รับราชการทหารอยู่ในปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
ครับก็ในช่วงนี้นะครับเราไป ติดตามนะครับผลการ ปฏิบัติงานนะครับของกองทัพภาคที่3นะครับโดยคุณกาญจนาเกตองมามีรายงานครับ
ขอบคุณค่ะ การประทะของทหารพรานจากกองบังคับการควบคุมทหารพรานศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 3 กองกำลังผาเมือง กับกลุ่มขบวนการลำเลียงยาเสพติดตามแนวชายแดนด้านอำเภอแม่อาย ตลอด 2 วันที่ผ่านมารวมทั้งการขยายผลของกองบังคับการควบคุมที่ 2 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 4 อำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ส่งผลให้มีการยึดยาเสพติดกว่า 4,500,000 เม็ด คีตามีนหรือสารตั้งต้นกว่า 26 กิโลกรัม พร้อมอาวุธและกระสุนจำนวนมากเป็นปฏิบัติการที่กองกำลังผาเมืองได้วางมาตรการในการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดอย่างต่อเนื่อง ภายหลังพบว่าสถานการณ์ยาเสพติดในพื้นที่รับผิดชอบด้านจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดเชียงรายยังคงปรากฏข่าวสารความพยายามในการลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากพื้นที่แนวชายแดนเข้าสู่พื้นที่ตอนใน ซึ่งปัจจุบันกลุ่มขบวนการได้มีการปรับเปลี่ยนวิธีการและเส้นทางในการลักลอบลำเลียงยาเสพติดจาก 10 คนเหลือ 3-4 คน ซึ่งในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่กองกำลังผาเมืองกำหนดพื้นที่เพ่งเล็งจำนวน 4 พื้นที่ ได้แก่อำเภอเวียงแหง อำเภอเชียงดาว อำเภอฝาง และอำเภอแม่อายอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้การสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่รับผิดชอบ เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และสอดคล้องกับสถานการณ์ด้านการข่าว โดยเมื่อวานนี้พลตรีนฤทธิ์ถาวรวงศ์ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง ได้ลงพื้นที่ร่วมกับพันเอกวิเชษฐ์ จันสิงห์ ผู้บังคับกองบังคับการควบคุมฝ่ายทหารพรานศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 3 ภายหลังมอบหมายให้ร้อยโทฤทธิชัยสุนทร ผู้บังคับกองร้อยทหารพราน 3203 ฐานปฏิบัติการปางต้นเดือ ร้อยเอกประกาศสิทธิ์ปลอบโยน ผู้บังคับกองร้อยทหารพราน 3207 นำกำลังทหารพรานร่วมกับหน่วยปราบปรามยาเสพติด กองกำกับการ 2 ปราบปรามยาเสพติด 3 กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด ออกลาดตระเวนพื้นที่ชายแดน บ้านป่าโหล บ้านเล็กในป่าใหญ่บ้านนามะอื้น ตำบลท่าสาว อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ จนพบกลุ่มขนยาเสพติด เดินมาตามช่องทางธรรมชาติ ประมาณ 3-4 คน เจ้าหน้าที่ทหารจึงแสดงตัวเพื่อขอตรวจค้น แต่กลุ่มบุคคลดังกล่าวได้ใช้อาวุธปืน ยิงใส่เจ้าหน้าที่ และเกิดการประทะกันนานประมาณ 5 นาที ก่อนที่กลุ่มขบวนการจะล่าถอยออกจากพื้นที่ โดยผลการประทะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ จากนั้นกองบังคับการควบคุมทหารพรานศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 3 กองกำลังผาเมืองได้นำกำลังเข้าทำการตรวจสอบพื้นที่โดยรอบซึ่งจากการตรวจสอบพื้นที่พบเป้ดัดแปลง 32 เป้ภายในพบยาบ้ากว่า 4,226,000 เม็ด คีตามีน 26 กิโลกรัมขณะเดียวกันด้านอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่กองบังคับการควบคุมที่ 2 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 4 ได้จัดกำลังเฝ้าตรวจบริเวณบ้านต้นโชคหมู่ที่ 5 ตำบลหนองบัวและได้พบอาวุธสงครามพร้อมกระสุนวิทยุสื่อสารและชุดคล้ายเครื่องแบบทหารประเทศเพื่อนบ้านรวมไปถึงสามารถควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้1คนซึ่งปัจจุบันอยู่ระหว่างการขยายผลซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้แสดงให้เห็นว่าแนวโน้มสถานการณ์ยาเสพติดจะยังคงมีความรุนแรงและมีแนวโน้มที่เพิ่มมากขึ้นกาญจนาเกตทองมารายงานจากกองทัพภาคที่ 3 ค่ะ
ครับก็ขอขอบคุณนะครับคุณกาญจนาเกียรติทองมานะครับ สำหรับในช่วงนี้นะครับกรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็ได้ แจ้งเตือนนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนนะครับก็ หลายภูมิภาคก็ยังมีอากาศเย็นถึงอากาศหนาว นะครับยอดดอยก็อุณหภูมิอยู่ 5-12 องศา นะครับสำหรับใน กรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลนะครับก็ยังมีฝนนะครับอย่างเช่นเมื่อวานนี้นะครับกรุงเทพมหานครหลายพื้นที่ก็ฝนตกนะครับส่วนภาคใต้ก็เช่นเดียวกันนะครับมีฝนบ้างเล็กน้อยนะครับเรื่องฝุ่นละออง PM 2.5 ก็อยู่ในระดับปานกลางนะครับก็พี่น้องประชาชนก็ มีแจ้งเตือนช่วงเช้าๆก็เมื่อเช้าก็มีหมอกนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ขับขี่นะครับด้วยความระมัดระวัง
ค่ะ
นะครับในเรื่องของสถานการณ์โควิดนะครับก็ยอด 8,000 กว่านะครับก็สูงอยู่ทีเดียวนะครับแล้วก็ผู้เสียชีวิตก็ 28 รายนะครับในส่วนของ กองทัพบกนะครับก็ยังมีการ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับผ่านกิจกรรมต่างๆของ หน่วยงานทหารทั่วกองทัพบกครับคุณสุภาพรครับ
ค่ะก็เริ่มกันที่วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารนะคะในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครค่ะทางกรมพลาธิการทหารบกก็ได้จัดกำลังพลจิตอาสาจำนวน8นายนะคะลงพื้นที่ทำการล้างสิ่งปนเปื้อนดำเนินการฉีดพ่นนะคะเพื่อที่จะฆ่าเชื้อไวรัสโควิด -19 ให้กับทางวัดนะคะแล้วก็ที่อำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีกรมการทหารช่างก็ได้ร่วมกับคณะครูร่วมกันทำความสะอาดพัฒนาสถานศึกษาฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อในพื้นที่โรงเรียนวัดหลวงค่ะเพื่อที่จะป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะในส่วนของการลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชนเมื่อวานนี้ที่บริเวณตำบลปากข้าวสารอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีทางกองพลทหารม้าที่2รักษาพระองค์โดยกองพันทหารม้าที่17กรมทหารม้าที่1รักษาพระองค์ได้นำรถโจ๊กปันสุกแล้วก็ไข่ไก่สดราคาถูกมาจำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งจำหน่ายในราคาไข่ไก่แผงละ90บาทค่ะเพื่อเป็นการช่วยเหลือลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน แล้วก็ที่กองพันทหารราบที่2กรมทหารราบที่12รักษาพระองค์จัดรถครัวสนามลงพื้นที่จำหน่ายอาหารปรุงสุกมีผัดกะเพราหมูไข่ดาวผัดขิงไข่พะโล้แกงเขียวหวานไก่นะคะในราคา15บาทค่ะแล้วก็จำหน่ายพืชผักสวนครัวราคาประหยัดซึ่งเป็นผลผลิตจากโครงการศูนย์เกษตรทฤษฎีใหม่ครบวงจรและโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองที่บริเวณตลาดชุมชนตำบลแซออำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้ว ที่ชุมชนวัดหนองบัวขาวอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีทางมณฑลทหารบกที่13ก็ได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์จำหน่ายอาหารราคาถูกโดยประกอบจากรถครัวสนามเป็นข้าวกะเพราหมูกะเพราไก่ไข่ดาวในราคา15บาทรวมถึงผักจากโครงการทหารพันธุ์ดีให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งก็เป็นการดำเนินการนะคะเพื่อที่จะลดค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะเรายังดำเนินการในเรื่องของการเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนด้วยการลงพื้นที่รับซื้อผลผลิตทางการเกษตรค่ะอย่างเช่นที่อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรากองพันทหารราบที่2กรมทหารราบที่112ลงพื้นที่นะคะรับซื้อพืชผักสวนครัวแล้วก็ผลไม้อย่างเช่นผักบุ้งจำนวน15กิโลกรัมขึ้นช่ายจำนวน5กิโลกรัมมะม่วง10กิโลกรัมนะคะเพื่อที่จะนำไปประกอบเลี้ยงให้กับน้องๆทหารกองประจำการค่ะแล้วก็ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาทางกองพันทหารปืนใหญ่ที่3กรมทหารปืนใหญ่ที่3รับซื้อมะละกอค่ะจากพี่น้องประชาชนเกษตรกรในพื้นที่บ้านส่องเหนืออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาซึ่งการดำเนินการนะคะในทุกภารกิจของกองทัพบกนะคะที่ดูแลพี่น้องประชาชนในช่วงนี้ก็เพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนในเบื้องต้นค่ะ
ครับนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีอีก 2-3 หน่วยนะครับคุณสุภาพรครับอย่างเช่นกองพันทหารช่างที่6นะครับกองพลทหารราบที่6ก็ได้ จัดชุดกิจการพลเรือนนะครับลงพื้นที่ชุมชนนะครับออกรับซื้อผลผลิตทางการเกษตร ซึ่งก็เป็นของเกษตรกรรายย่อยนะครับในหมู่บ้านรอบค่ายบริเวณอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดอันนี้ก็เพื่อนำไปประกอบเลี้ยงให้กับน้องๆพลทหารภายในหน่วยนะครับแล้วก็ได้จัดชุดออกไปรับซื้อนะครับอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนนะครับแล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับในส่วนของมณฑลทหารบกที่15นะครับค่าย
ค่ะ
รามราชนิเวศวังบ้านปืนนะครับก็ได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ด้านเกษตรกรรมนะครับเพาะปลูกผักปลอดสารพิษ ก็ได้ใช้พื้นที่ว่างเปล่าของหน่วยนะครับให้ทหารกองประจำการ ได้เรียนรู้แล้วก็ฝึกปฏิบัติการทำเกษตรกรรม เพื่อที่จะได้นำความรู้ไป เผยแพร่ให้กับครอบครัวและก็ชุมชนนะครับเมื่อปลดประจำการแล้วก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับในการประกอบอาชีพแล้วก็หารายได้เสริม ซึ่งก็ได้นำผลผลิตนะครับมาจำหน่ายให้กับกำลังพลนะครับครอบครัวแล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับที่เข้ามาวิ่งออกกำลังกายภายในค่ายในราคาถูกกว่าท้องตลาดนะครับอันนี้ในส่วนของมณฑลทหารบกที่15ครับสำหรับในช่วงนี้ครับเราพักสักครู่หนึ่งครับก่อนที่จะมาติดตามในช่วงต่อไปของรายการครับ
เพื่อนตายชายชาญ ทหารกล้า
3 กุมภาพันธ์วันทหารผ่านศึก องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์กำหนดจัดพิธีเชิดชูเกียรติทหารกล้าณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เวลา 9:30 น.เชิญชวนประชาชนร่วมรำลึกถึงความเสียสละของทหารกล้า และร่วมบริจาคสมทบทุนเพื่อช่วยเหลือทหารผ่านศึกและครอบครัวที่ธนาคารทหารไทยธนชาตเลขที่บัญชี 038-731-1939 สอบถามเพิ่มเติมที่ 02 354 8587 ต่อ 41235 ดอกป๊อปปี้สีแดงสดจะเบ่งบานในหัวใจอีกครั้ง 3 กุมภาพันธ์วันทหารผ่านศึก
เกิดมาใช่อื่นเพื่อพื้นดินไทย
ตลอดปี 2565 ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจ เอเปก 2022 ซึ่งจะมีการประชุมที่สำคัญกว่า 100 การประชุม ทั้งเจ้าหน้าที่ รัฐมนตรีและระดับผู้นำ นับเป็นโอกาสสำคัญที่ไทยได้แสดงบทบาทนำในการขับเคลื่อนนโยบาย และกำหนดทิศทางของภูมิภาค กองทัพบก ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน ร่วมภาคภูมิใจและเป็นเจ้าภาพที่ดี เปิดกว้าง สร้างสัมพันธ์ เชื่อมโยงกัน สู่สมดุล เวทีประเทศไทย เวทีโลก เอเปก 2022
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า
รักชาติ ภาคภูมิใจในความเป็นไทย กตัญญูรู้คุณแผ่นดิน ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงกองทัพบก สร้างการรับรู้ที่ดีคือหน้าที่เรา
นะครับในช่วงนี้นะครับเราไป ดูกิจกรรมดีๆนะครับของกองทัพบกที่มีให้กับน้องๆ นะครับนักเรียนนะครับคุณสุภาพรครับ
ค่ะเริ่มที่โครงการถุงยังชีพเพื่อการศึกษานะคะทางกองพลทหารม้าที่2รักษาพระองค์โดยกองพันทหารม้าที่23กรมทหารม้าที่5รักษาพระองค์ค่ะก็ได้ดำเนินการมอบถุงยังชีพเพื่อการศึกษาให้กับน้องๆนะคะที่โรงเรียนร่วมจิตประสาทที่ตำบลบึงคอไห่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะคะแล้วก็ที่กองพันทหารราบที่3กรมทหารราบที่2รักษาพระองค์ในส่วนนี้นะคะก็ดำเนินการคัดแยกประเภทบรรจุสิ่งของที่รับบริจาคจากกำลังพลครอบครัวแล้วก็ผู้มีจิตศรัทธาค่ะเพื่อที่จะนำไปมอบให้กับน้องๆนักเรียนเช่นเดียวกันแล้วก็ที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีกองพันทหารราบที่3กรมทหารราบที่6ค่ะก็รับบริจาคสิ่งของพร้อมกับเชิญชวนกำลังพลแล้วก็พี่น้องประชาชนชุมชนรอบค่ายนะคะให้ร่วมบริจาคสิ่งของที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์เพื่อที่จะนำไปมอบให้กับน้องๆนักเรียนในพื้นที่ห่างไกลด้วยค่ะ
ครับก็เดี๋ยวในช่วงของถุงยังชีพใช่ไหมครับเมื่อวานนี้นะครับได้เป็นตัวแทนนะครับของสถานีวิทยุนะครับไปรับของบริจาคนะครับจากแฟนรายการครับก็คือคุณ
และ ค่ะ
นราลักษณ์แสงทรัพย์นะครับซึ่งก็เป็นแฟนรายการทั้งในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงกลางวันนะครับได้มอบ สิ่งของมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอุปกรณ์การเรียนปฏิทินตั้งโต๊ะนะครับซึ่งได้มอบให้กับกรมยุทธศึกษาทหารบกนะครับเพื่อนำไปจัดถุงยังชีพให้กับน้องๆหนูๆต่อไปนะครับ
ค่ะต่อกันที่โครงการจักรยานสานฝันปันสุขกันบ้างนะคะคุณบุญยฤทธิ์คะ
ครับ
เป็นกิจกรรมดีๆที่กองทัพบกดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะคะนั่นก็คือการมอบจักรยานค่ะให้กับน้องๆในพื้นที่ถิ่นทุรกันดารหรือพื้นที่ที่ห่างไกลนะคะเริ่มที่กองพันทหารราบที่2กรมทหารราบที่16ค่ะได้มอบจักรยานจำนวน8คันให้กับน้องๆนะคะที่โรงเรียนบ้านนาคำฮีอำเภอเมืองยโสธรจังหวัดยโสธรแล้วก็โรงเรียนบ้านน้อมเกล้าอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะและที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนวิจิตรวิทยาคารกองพลทหารราบที่9โดยกรมทหารราบที่29มอบจักรยานให้กับน้องๆที่โรงเรียนนะคะแล้วก็มอบถุงยังชีพให้กับน้องๆด้วยค่ะ
นะครับก็อีกนี่ช่วง อีก 2-3 วันนะครับก็จะถึงเทศกาลสำคัญนะครับนั่นก็คือเทศกาลตรุษจีนนะครับของพี่น้องที่ มี เชื้อสายจีนนะครับก็วัน อาทิตย์ที่30นะครับก็จะเป็นวันจ่ายนะก็คือจะได้ไปจับจ่าย ซื้อของสิ่งที่จะนำมาไหว้บรรพบุรุษนะครับก็ถือว่าเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีนะครับก็
ค่ะ
อะไรที่แพงอย่างเช่นหัวหมูนะครับก็มีการเปลี่ยนเป็นไก่นะครับก็ตามห้างต่างๆดังๆก็ นำไก่ต้มนะครับมาจำหน่ายให้กับ พี่น้องประชาชนนะครับที่จะทำการไหว้ ในการประกอบพิธีวันไหว้นะครับก็คือวันที่31มกราคมนะครับก็ปฏิบัติตาม เรียกว่าพิธีการของทางจีนนะครับแล้วก็มีข้อเน้นย้ำเตือนนะครับในช่วงนี้รู้สึกว่า ไฟ ไหม้นะครับหรือว่า
ค่ะ
อัคคีภัยนะครับก็จะมีมากขึ้นนะครับในช่วงนี้นะครับในส่วนของกองทัพบกนะครับก็มีการเตรียมความพร้อมนะครับในเรื่องของอัคคีภัยนะครับก็คือมณฑลฐานบกที่18นะครับได้ตรวจความพร้อมชุดบรรเทาสาธารณภัย นะครับตามที่ผู้บัญชาการทหารบกและก็ผู้บัญชาทุกระดับชั้นนะครับมีความห่วงใยแล้วก็เน้นย้ำนะครับในเรื่องของการป้องกันอัคคีภัยในหน่วยทหารบ้านพักกำลังพลนะครับพร้อมทั้ง เตรียมการนะครับช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเมื่อเกิดอัคคีภัยขึ้นนะครับในห้วงเทศกาลตรุษจีนนะครับก็ได้ทำการซักซ้อมนะครับทั้งอุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นรถดับเพลิงก็ดี อุปกรณ์ตัดทาง ต่างๆนะครับแล้วก็รถพยาบาลในการที่จะนำส่งทางการแพทย์นะครับอันนี้ก็เป็นการเตรียมความพร้อมในเรื่องของอัคคีภัยครับคุณสุภาพรครับ
ค่ะและในช่วงนี้นะคะหน่วยทหารยังคงดำเนินการนะคะจัดกำลังพลจิตอาสาค่ะร่วมกับส่วนราชการต่างๆในพื้นที่เข้าร่วมบริจาคโลหิตนะคะเพื่อที่จะเป็นศูนย์ โลหิตสำรองให้กับทาง โลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยอยู่นะคะอย่างเช่นที่กองพลทหารราบที่2รักษาพระองค์โดยกรมทหารราบที่2รักษาพระองค์ค่ะก็ได้ร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่พี่น้องประชาชนนะคะจัดกิจกรรมจิตอาสาร่วมบริจาคโลหิตให้กับศูนย์โลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยที่สาขาปราจีนบุรีเพื่อสำรองปริมาณโลหิตในช่วงของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่หอประชุมอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีซึ่งก็ได้ยอดจำนวนโลหิตนะคะอยู่ที่ 6,750 ซีซีค่ะแล้วก็ที่กองพันทหารราบที่3กรมทหารราบที่31รักษาพระองค์นะคะจัดกำลังพลร่วมบริจาคโลหิตให้กับศูนย์รับบริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยที่ศาลาประชาคมอำเภอไชโย จังหวัดอ่างทองนะคะก็บรรเทาความเดือดร้อนนะคะแล้วก็ของระบบโลหิตสำรองในการรักษาผู้ป่วยในสถานการณ์ปัจจุบันด้วยค่ะก็ถือว่าเป็นการบริจาคโลหิตในครั้งนี้นะคะได้ยอดโลหิตจำนวน 2,400 ซีซีค่ะ
ครับแล้วก็วันสำคัญอีกวันหนึ่งนะครับวันที่30มกราคมที่จะถึงนี้นะครับกำหนดการเลือกตั้งซ่อมนะครับก็เขต9จตุจักรหลักสี่นะครับกรุงเทพมหานครเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับได้ออกไปใช้สิทธิ์กันนะครับตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาครับสำหรับในวันนี้นะครับรายการรู้รักสามัคคีทำความดีเพื่อแผ่นดินครับหมดเวลาแล้วครับรักชาติภาคภูมิใจในความเป็นไทยเราต้องกตัญญูและรู้คุณแผ่นดินครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน